มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
เสร็จกูแน่
อะไรอ่ะ
นิ้วอะไร
มีนิ้วออกมา
อะไรอ่ะ
มีนิ้วออกมา
เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ ใคร
มึงใครเนี่ย
นั่นแหละครับ นักแข่งและ งานหยาบแล้วผม นี่ไง เราไปดูการเล่นกันดีกว่า ผมจะไม่พากละ ไป let's go
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ช่วยด้วย
เกือบไปแล้วนะครับ เกือบเว้ยทำไมเลือดเต็มอ่ะโอ้ย คนนี้โปรนะครับหยอกหยอก อะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อ โอเค มันก็ไม่แปลกสำหรับ เอาล่ะ หน่วยรบพิเศษเรามายังเอ่ย ยังไม่มานะครับ นี่กากสุดๆเลยนะ รหัสโดนแฮ็กนะครับ โอ้โห นี่ไง รหัสโดนแฮ็กนะครับ แหม กิจกรรมนี้ตอนนี้เหลือแค่ 22 วัน เอ๊ะ 21 วันนี่ใช่ปะใช่ 21 วันครับ คือตอนนี้ต้องรีบทำแล้ว มันอาทิตย์เดียวเองนะ แต่ไม่รู้จะ2 อาทิตย์2 อาทิตย์แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่านะ อันนี้ก็เก็บไปแล้ว2 กล่องเหลืออีก3นับไอ้นี่ด้วยก็3นะครับ แต่ถ้าไม่นับก็2ตอนนี้ขาดอีก284เท่าที่ผมคำนวณนะ น่าจะ284
กระสุนวงจักร
อันนี้นารูโตะซากุระไอเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ แต่ผมชอบ skill
จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า
เสียงมันดูแตกๆนะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวฟังนะ
จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า
เสียงมันแปลก แปลกแปลก เอาล่ะ คลิปนี้ผมว่าจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ไว้เจอกันล่ะ บาย